อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้จะพามาที่ร้านชื่อว่า OCKEN ซึ่งมันมาจากสองคำรวมกัน นั่นคือ octopus กับ chicken แนะนำให้มาค่ะ OCKEN นะคะ อร่อยเลิศเราต้องคุยกับ head chef เลยค่ะ เชฟอาริสรา รัตนคุณชัย เชฟซีนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วยบอกเราหน่อยธีมของร้านเราเป็นยังไง และเมนูของร้านเราสังกัดสัญชาติอะไรจ๊ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าร้าน OCKEN เป็น Boundless Cuisine ค่ะ เราจะไม่ใช่อิตาเลียน
ค่ะ
เราจะไม่ใช่ฝรั่งเศส แต่เราจะคิดค้นเมนูมาจากประสบการณ์การเดินทางของเชฟและก็ทีมค่ะ
เมนูแรกภูมิใจนำเสนออะไรจ๊ะ
จะเป็นแซลมอน belly hand roll ค่ะ ตัวด้านนอกจะทำมาจากมันฝรั่งค่ะ เรานำไปทอด
ค่ะ
แล้วคลุกด้วยฟูริคาเกะค่ะ ข้างในจะเป็นสาหร่ายค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นข้าวญี่ปุ่นข้างในเป็นแซลมอนทาท่าข้างบน
ค่ะ
โรยด้วยไข่ปลาแซลมอนรมควันค่ะ แล้วก็โรยอีกชั้นหนึ่งด้วยผงข้าวคั่วญี่ปุ่น
เมนูที่สองจ้ะ
เป็น OCKEN สลัดค่ะ ข้างล่างจะเป็น burrata cheese แล้วก็กีวีค่ะ ส่วนหนึ่งเราเอามาทำเป็นกีวี vinaigrette ค่ะ คลุกเข้าไปกับตัวผัก watercress กับ fennel เราโรยหน้าด้วยตัวแอลมอนด์โรสแมรี่แล้วก็กระเทียมทอด
ค่ะ
แล้วก็สาลี่ค่ะ
เมนูที่สาม
ตัว octopus ของเรานุ่มมาก ๆ เลย เรานำไปทอดในน้ำมันน้อย ๆ ในน้ำมันเบคอนค่ะ แล้วตัดเลี่ยนด้วยซอส sour tangerine ค่ะ
ค่ะว้าว
แล้วยังเสริมความสดชื่นด้วย salsa verde sauce ค่ะ เราใส่ตัวพริกชิชิโตะที่นำมาจากประเทศญี่ปุ่นอยู่ข้างบนด้วยค่ะ
ไปเมนูต่อที่จะ
จะเป็น piri piri chicken ค่ะ ตัวไก่เราใช้เวลาถึง 3 วันในการหมักตากแห้ง หลังจากนั้นเรานำมาอบในเตา rotisserie ค่ะ อบช้าๆด้วยอุณหภูมิที่ต่ำค่ะ เป็นเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ออกมาก็จะได้ไก่ที่ชุ่มฉ่ำหนังกรอบค่ะ ตัวซอสจะเป็น tomato puree ค่ะ แล้วก็ jalapeno sauce
สุดท้าย prime rib จ้ะ
เราใช้เป็นวากิว prime rib จากประเทศออสเตรเลียค่ะ
ค่ะ
คลุกด้วยผงมอนทรีออลค่ะ เราใช้ตัวเนื้อเนี่ยเข้าไปอบในเตา
ค่ะ
rotisserie เหมือนเดิมค่ะ ใช้เวลาอบแบบช้าๆ
ค่ะ
เราใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง ตัวซอสเป็น truffle jus ค่ะ ที่ทำมาจากตัวโครงกระดูกเนื้อ แล้วก็ใส่ทรัฟเฟิลเข้าไปค่ะ ของหวานจะเป็นเต้าถึง วันนี้มาในรูปแบบของ OCKEN ค่ะ เราใช้เป็น coconut granita แทนที่เราจะใช้เป็นน้ำแข็งเกล็ดหรือน้ำแข็งใสค่ะ
ค่ะ
ตัวซอสเราเป็นตะไคร้กับลำไยซอส
ของหวานของเขานี่ก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะร้านเราเปิดกี่โมงจ๊ะ
ร้านเปิด 11 โมงถึงเที่ยงคืนค่ะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษที่ร้าน OCKEN เป็นอร่อยเลิศ
เลิศค่ะ
เชิญมาได้ที่ร้าน OCKEN ตั้งอยู่ถนนสาทรใต้ ร้านอยู่ภายในโครงการพิรัตทาวเวอร์ at สาทรฝั่งติดถนนสาทรใต้ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้า มาที่ร้าน OCKEN นะคะ เพียงคุณก็ใช้ AIS Point 1 คะแนนก็จะแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร 10% เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ขอบคุณ AIS มาก ๆ นะคะ ที่สนับสนุนร้าน OCKEN ในวันนี้ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ